ยืดนะรู้ว่าตัวเองไม่ได้นะยืดใหญ่เลยนะ ไม่ได้ลูกมา เฮ้ยเอากิ๊บอะไรมาติดผมเนี่ย เฮ้ยมันเป็นเคสใช่ไหม พัชรพงษ์เหรอ มีเคส เอาไปเอาจมูกมาทาก่อน ชื่ออะไรลูก
ชื่อท่านใจทำครับ
เออฉะฉานอย่างนี้ถ้าฉะฉานอย่างนี้ ก็ต้องไม่ได้ลูกมา เฮ้ยนี่อยากให้คนนี้ได้ อยากให้เขาได้จริงๆและเขาก็ ไม่ได้ครับ
ครับว่าไงครับ
นั่งกับลูก
แอดว่าไงครับให้ฟังที่เขาพูดไงครับผมไม่พูดไง ว่าไงครับคุณชวลิตว่ามา
สุริยา ชื่อดี เหมือนเจ้าของโรง แต่ไม่ได้นะ คนนี้แน่นอน แหม หนาวแล้วไงฟันออกจากปากหนาว ไม่ได้ลูก
รัตนาครับ
เฮ้ยเขาไม่สนใจใครเลยนี่คนนี้ยืนแบบ มาดมั่น มาดนั่นน่ะมีจักรยานยัง
มีครับ
กี่คัน
หนึ่งคันครับ
ถ้าได้จะสละสิทธิ์ไหม
ไม่ครับ
อยากได้
ครับ
เด็กชาย
กิตนายเทียมวงศ์ครับ
กฤษณัยเขาคือผู้ โชคดี เลือกเลยเลือกเลยโอ้โหคนละสีเลย นี่ เฮ้ย ยังไม่ได้ลูกไป อนุชา รู้ไหมอนุชาแปลว่าอะไร เทศถาอนุชาเทศถาคือพี่อนุชาคือน้องอ่าจำไว้ถ้าถามอนุชามันแปลว่าน้องแสดงว่าเรามีพี่ชายใช่ไหมอ่า วันนี้ คุณยังไม่ได้ เริ่มแล้วผู้ที่ไม่ได้ นี่คนนี้อยากให้ได้มากเลย เขาดูเขาหน้าก๋องแก่งมากเขาเขาหน้าเขาดูเขาแล้วเนี่ยเขาน่าจะแบบ ดูจมูกเขาเห็นไหมเห็นป่ะเขาจะเป็นปีกเห็นไหมจมูกเขาเป็นปีกเห็นรอยชัดมากเห็นป่ะอ่าแล้วดูการแต่งตัวเขาเห็นไหมเนี่ยนี่รองเท้าเห็นไหม นี่เข็มคงเข็มขัดเห็นไหมปออะไรลูก ปอห้าที่บ้านมีจักรยานยัง
มีแล้วครับ
กี่คัน
สองครับ
เฮ้ยสองคันนะได้จะเอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปขับเองครับ
อ้าวที่บ้านของใคร ชื่ออะไรนะ
ชื่อนนท์ครับ
อะ
นนท์ครับ
น้องนนท์ คือผู้ที่ โชคดี เฮ้ยแล้วคันเล็กไม่มีแล้วเนี่ยมีแต่คนโตนั้นเลยเนี่ย คันใหญ่ห้าคันเล็กห้าไม่รู้ถ้าพี่ๆได้คันใหญ่ไปก็ไปให้น้องขับให้น้องขี่แล้วกัน นะ ตอนนี้คนประมาณสามสิบรถจักรยานเหลืออีกสิบก็พอดีเฉลี่ยไปไม่ได้ ไปลูก เพื่อไม่การเสียเวลา โดยโง่เฮงแล้วเป็นคนที่แบบโง่เฮงดีมากอืม ไม่ได้ลูกไป นี่คนนี้นี่ เห็นไหม บอกแล้วว่าเวลาเขาหัวเราะปิดปากเนี่ยเป็นคนที่เขาว่า เป็นคนที่โชคดีและเขามีฝ่ายตรงนี้ด้วยเขาเป็นผู้ที่ โชคดี
เขาเอาคันใหญ่สิ
เฮ้ยตั้งแต่วันนี้มานะเราไม่เคยได้จักรยานติดกันสองคันเลยนะแต่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้ลูกไป ยิ้มหวาน กับความยิ้มหวานของเขา ไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยยังมีโอกาสเยอะเลยเหลือตั้งเก้าคัน โอ้ยคันนี้หนึ่งสองต่อหนึ่งเลย เฮ้ย ยังไม่มีลูก
ไอ้ตัวไอ้ใหญ่ไอ้เนี่ยคันเล็กได้คนเนี้ยถ้าได้อะ
มีไหมที่บ้านมีจักรยานไหม
ไอ้ดวงดวงดีคนเนี้ยคนเนี้ยน่าจะได้คันเล็ก
กี่คัน อ๋อ
คันเล็กไม่ถอดล้อ
อ่ะมีคันเดียวต่อลูก
แม่งเรือกันใหญ่หมดไอ้เหี้ย
ที่บ้านมีจักรยานกี่คัน
หนึ่งค่ะ
ได้สละสิทธิ์ไหม
นี่เขามีจักรยานกันหมดแล้ว
จะขี่เองเหรอ เด็กหญิงอะไร
นฤมล
นฤมลเขาคือผู้ โชคดี เด็กหญิงยดาพรยังไม่โชคดีไปก่อน อยากให้ได้นะ ที่บ้านมีจักรยานไหม
ไม่มีค่ะ
เออคนไม่มีอยากให้ได้แต่ต้องชื่นชมน้องเมื่อกี้นะที่สละสิทธิ์อ่ะ เออทำไมเขาไม่เอาไม่รู้
มีแล้ว
เขาสละสิทธิ์ เสียดายนะอยากให้ได้ไม่ได้
เขามีแล้วน้องมีแล้วใช่ไหม
เออทำไมเขาสละสิทธิ์ไม่เข้าใจ
มีอะมีจักรยานบ้าบ้านมีจักรยานปะ ไม่มี
ไม่รู้ยังไม่ได้
เดิน ผมต้องเดินเชื่อ
เด็กหญิงพศมน
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวลุงดินก็มาให้
ฮะ วรมน
ปออะไรละ
ยังไม่ได้ลูก
ปีนึงปีนึงปีหน้าปีหน้า
สุพรรษา มนนาคราช อ๋อ
บ้านอยู่ไกลไหม
มน
มาเวลามามาไง รถลงรถโรงเรียนใช่ไหม
เอาไว้โชคดีลูก
พ่อมาส่ง มาไง
มาไอทิศ
ไกลไหม
โอ้ย ไม่กี่คันเอง
ไกลไหมบ้านอยู่ไกลไหมประมาณ
ถ้าได้จักรยาน
ถึงหน้าวัดตรงนี้ไหม
จะขายไหม
ไปงูนเหรอ
ไม่ขายไว้ไม่ยังไม่ได้ลูก
กิโลถึงไหม เดินกี่ออกจากบ้านเจ็ดโมงถึงนี่กี่โมง
ไม่ได้ เฮ้ยเหลือไว้กี่โอ้ยเหลือเยอะเลยเนี่ย
เจ็ดโมงครึ่งชั่วโมงเลยครึ่งชั่วโมงเลย
จักรยานเอง คนต่อคนเลย นฤนาถ สีดี วันนี้ยังไม่ดีลูก จักรภพอยู่ตรง จักรภพอยู่ตรงเขาเป็นผู้ ชกไม่ดีครับ เด็กชายรัชนนท์ ใช่ไหม
ตัวเล็กนี่ไอ้นี่ได้ตัวเล็กคันเล็กเลย
รัชนนท์ยังไม่ได้
ก็โถ
เฮ้ยโอ้ย เด็กชาย อาดิศักดิ์ อาดิศักดิ์อาดิศักดิ์ยังไม่ได้ลูก โอ้โหได้คนละคันเลยเนี่ยไอ้ผู้โกหก เด็กชาย ธีรพัฒน์ ใช่ไหม เด็กชายธีรพัฒน์ ยังไม่ได้
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมจับไม่ได้กันเลยเนี่ย
ต้องมีคนหนึ่งไม่ได้เหรอ ต้องมีคนหนึ่งไม่ได้เหรอรถกี่คันอ่ะ
มีรถจักรยานยัง
สี่
ไม่มีครับ
ห้าหกเจ็ดแปด
อยากได้ไหม
หนึ่งสอง
ครับ
สละสิทธิ์ไหม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถ้าได้จักรยานสละสิทธิ์
เฮ้ยจะมีคนหนึ่งไม่ได้หรือวะ
ไม่ครับ
ไม่ชื่ออะไร
ปายครับปาย
น้องบายคือผู้ โชคดี เลือกอะไรลูก ถ้าได้จากคันเล็กก็เอาไปให้น้องค่ะ เราจับมานะไม่เคยมีแบบสองคันติดแล้วได้เลย เนี่ย ติดติดกันมันไม่มีเลยเนี่ยวันเนี้ย อะไรเนี่ย สิทธิรักษ์โชคดี
เดี๋ยวละคันเล็กเลย
มีป่ะจักรยานที่บ้าน
มีแล้วครับ
เออแล้วจะไปทำไม
เอาไปขี่เล่นครับ
ขี่เล่นให้เพื่อนเขาดีกว่า เพราะเขาคือ ไม่ได้ไปขี่เล่น
อ้าวไอ้หมู่นี้ได้หมดเลยนี่หกคัน หกคนพอดีพี่
เจ็ดอันนี้เจ็ด คน
หก
หนึ่งคนในนี้จะไม่ได้ตรงนั้นได้หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันพอดีหกคันพอดี
หกคน ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนเลยคนนั้นจับออกหมด
อ้าวแล้วทำไมไม่ได้อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวจะเพิ่ง เฮ้ย เกดแล้วทำไมไม่ได้ทั้งหกคนอ่ะ
เนี่ยมันเหลือหกคน
ทำไมเหลือหกคนจักรยานเหลือหกคันแล้วทำไมก็จับไม่ได้อ่ะมันต้องมีคนที่ได้ทั้งหมดหกคนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ่า ขอขออนุญาตนะ สละสิทธิ์ให้คนนี้ไปเอาคันใหญ่เพราะเขาตัวใหญ่
ไปคันใหญ่
ไปลุกไป คนละคันไปหยิบไปเลยคนละคันคันเล็ก
คนละคันไป
อ่าไปคนละ
โอ้โห ไม่ต้องจับเลยไม่ต้องจับเลย ไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ต้องจับเลยยืนรอเดียว
ผมบอกแล้วว่าหนึ่ง ดวงใครดวงมันไงเนี่ยเขาไม่ได้จับเลยแต่ได้รถจักรยาน เพราะว่าคนที่จับไปเนี่ยโอเคยังไม่ถึงวันของเราก็จับเอาของที่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป พวกนี้ไม่ต้องจับได้รถจักรยานไป นะก็ ดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
ฟังครับ
จำวันนี้ไว้ให้ดีนะครับวันที่เราได้รับเป็นผู้รับและวันหนึ่งเราโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะเป็นผู้ที่ให้คนอื่นบ้าง นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณครูทุกคนนะครับอาจารย์ทุกคนในที่นี้นะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีนะครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตทีมงานนะครับอ่านักเรียนนั่งที่ก่อนลูกนักเรียนนั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อน เป็นผู้รับแล้วเราไม่ใช่รับแล้วเราจะ
เดี๋ยวขอให้พี่ท็อป กล่าวคำไว้นี่ก่อนนะพอดีแบตหมดนะครับเดี๋ยวผมวางก่อน
เฉยเลยไม่ได้นะ